นี่เป็นปากเดิม นะครับ จะมีความไม่เท่าอยู่2จุดเนาะที่บอกที่เคยคุยกันคือตรงนี้หนากว่ากับฝั่งนี้หนากว่า
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคราวนี้ก็เลย เก็บให้มันเท่ากันมากขึ้นเดี๋ยวเราแล้วก็เดิมทีคือทรงมีนิดหน่อยนะครับฐานปากเดิมจริงสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับแล้วฝั่งนี้เก็บตัวเนื้อปากขึ้นไปเนาะเท่ากันแล้วนะ
ค่ะเท่ากันเลย
ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะยังดูไม่เท่ากันเพราะว่าฝั่งนี้ผมเย็บยาวกว่าเพราะว่าเนื้อปากฝั่งนี้มันเยอะ ฝั่งนี้มันไม่ได้เยอะถ้าผมไปตัดถึงตรงเนี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี นะครับด้านล่างทำเป็นทรงเหมือนเป็นลูกเชอรี่โค้งๆเบาๆนิดนึงไม่ได้เวอร์นะครับข้างบนเนี่ย เห็นว่ากระจับน่ะไม่เยอะนะครับจะไปคมลงช่วงปีกนางฟ้านะครับจะเป็นทรงที่กระจับตรงกลางไม่ได้เด่นไม่ได้เป็นลูกไม่ได้แหลมไม่ได้กลมอะไรเลยแต่ว่าความสวยเนี่ยอยู่ที่ตัวส่วนโค้งของสองฝั่งนะครับแล้วก็มีสะบัดเป็นมุมปากขึ้นมาเขาเรียกมุมปากแผนในนะครับตรงนี้จะทำให้หน้าเนี่ยดูใจดีขึ้นดูหวานขึ้นนะครับผม โอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
โอเคแล้วเนาะชอบไหมครับ
ชอบค่ะ เท่ากันแล้ว